ตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูสวรรค์ครับเขาคิชฌกูฏ เป็นประตูสู่อีกภพหนึ่งครับประตูสู่สวรรค์ครับ แต่สิ่งดีๆเข้ามา จะมีคันยังไง ทั่วประเทศ พร ชีวิต ที่เลือกคนใหญ่
เซลฟี่ต่อเซลฟี่ต่อ นั่งไหม
เขินเลยเหรอ
กำลังชิวมากอยู่เดี๋ยวไม่เกินก็น่าจะชั่วโมง เห็นอะไร ขึ้นมาตอนถึง
ไปครับท่านผู้ชม ไปกันต่อ
ตังอะไรอีก
สู้ครับ
ไม่แล้วจะปิดเทอมอยู่แล้วทำไมให้ครูไปช่วย
วันนี้วันสุดท้ายนะครับ ขออนุญาต อัมพร สว่างแดนดินขออนุญาตถ่ายบันทึกวิดีโอ โอ้หินก้อนนี้ใหญ่มากเลย แล้วมา
ประกอบพิธีเปิดบันไดถึงกำหนด ทำพิธี ปิดงานบันได เราก็ต้องตามสัญญาสัจจะเสียสัจจะไม่ได้นี่คือที่มาที่ไป ฉะนั้นบัดนี้ตัวแทน ของคณะสงฆ์ ของจังหวัดจันทบุรีและอำเภอคิชฌกูฏแล้วก็ อาตมาภาพในฐานะประธาน บริหารแล้วก็ เป็นประธานในการประกอบพิธีมา สืบสานสนองงานพระเดชพระคุณท่านพ่อ พระครูธรรมสรคุณ ที่ญาติโยมทั้งหลายให้สมัญญาว่าเทพเจ้า แห่งเขาคิชฌกูฏที่ท่านได้ละสังขารจากพวกเราไปแล้ว ปัจจุบันก็เหลือที่ อาตมาเนี่ย เป็นผู้สืบสานงานประเพณีนี้มา 13 ปีนะตั้งแต่ท่านละสังขารพ.ศ. 2555
นะ แบ่งกันไปทั่วโยมอยู่ในอาคารอยู่ในศาลา ในส่วนบายสีทุกๆบายสีขอคงไว้นะ ขอคงไว้ด้วยเถิดนะเพราะว่าตามธรรมเนียมของพระเดชพระคุณ หมายถึงหลวงปู่เขียนนั่นท่านสั่งไว้นะ ให้เก็บรักษาบายสีเพราะว่าเทวดา บางพระองค์ท่านยังไม่ด่วนกลับ ฮะเอาหนูไม่เชื่อแล้วได้ไหมล่ะลูกข้าวสารนั่นน่ะ ข้าวสารเสกนะก็ตั้งไว้บนนู้นน่ะ อ๋อ ไหนล่ะหาบขนมจีนกันนะเขาเรียกหาบวะ เอาเถอะค่ะนะใครเอาขนมจีนไปได้นะโยมก็ไม่หวงแต่ขอให้คืนหาบกระบุงก็หาบก็นั่นนะ <laughs> หาเจอไหมล่ะหาบเนี่ย เดี๋ยวดูให้โยมกันด้วยนะ นี่โยมเนี่ยกินขนมถ้วยฟูเนี่ยชีวิตจะได้เฟื่องฟูเชื่อหลวงตาแล้วจะประสบความสำเร็จนะ แล้วไม่เจ้านั้นเอามาม่าเลย <laughs> เขาถามหาหาบก็นะหาบขนมจีนก็เนี่ยอยู่ตรงไหนนะหาบขนมจีนนะ เจอไหมล่ะ ใครเห็นหาบขนมก็แบบหาบขนมจีนนะ กล้วยดิบนี่ก็กินได้นะโยมนะใครที่เป็นเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับเจ็บท้องเจ็บท้องเนี่ยกล้วยดิบๆนี่กินทั้งเปลือกไปเลยโยมนะ ยาดีแน่นอนนะยาดีแน่นอน เห็นไหมล่ะหาบขนมจีนกันนะ ดูให้ด้วยนะเจ้าของหาบมาหาบางคนไปทั้งหาบแล้วบางนั่นขนมจีนกันนะ เอากลองยกเลิกแล้ววะ ขอบคุณนะ โอ้ต้องไปทำฝันนาคอีกนะ มาใหม่ๆนะอาจจะไม่ได้ทราบว่าวันนี้เป็นวันที่เขาประกอบพิธีบวงสรวงปิดป่าปิดลาน นะ ดังนั้นก็ อย่าลืมนะ มาแล้วให้เข้าไปกราบรอยพระบาทนะมาแล้วให้เข้าไปกราบรอยพระบาทกัน แม้ไม่มีแผ่นทองให้กรุณาเลยโยม ต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าช่วงโค้งสุดท้าย นะคณะศรัทธามากันทั้งวันทั้งคืนเลยวันนี้นะคึกคักกันตลอดตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
วิวเขาคิชฌกูฏครับ
จะมีการทำบุญตอนเช้า แล้วก็หลังจากทำบุญเสร็จก็จะถวายพระป่า แล้วก็ช่วงบ่าย 13 นาฬิกา นะประมาณ10
สักการะด้านบนเสร็จแล้วก็ ลงด้านล่างครับ
ข่อยว่าแล้วออกจากกรุงเทพตี 4เพิ่นน่ะบ่เอา ถ้าตี 4พอดีเลย ออกจากกรุงเทพตี 4นะมาฮอดนี่มันสิพอดีเลย เพิ่นว่าบ่ได้ดอกขึ้นบ่ได้ <laughs> แล้วแต่
ขึ้นไปแต่ด้านตรงลานนี่แหละครับด้านบนเขาปิดแล้วไม่ขึ้นแล้ว ไม่ถึงเวลาเที่ยงมันก็คือเที่ยงเลยนะเข้าใจไหม เขามีระเบียบวินัยเนาะ
ไม่เป็นไรรอบหน้าที่มันมานอนจันทบุรี มันเป็นนอนแล้วออกมาเร็ว ไม่ใช่ที่มาพักอยู่แถวนี้เลย ไม่คือเวลานี้เรามาวันสุดท้ายมันก็เลยแบบว่า
เราไม่ต้องมาพักก็ได้แล้วออกสักตีสาม ตีสองตีสามเนี่ยนอนสักงีบหนึ่งนี่ก็
เนี่ยบ้านมันใจบุญ น่าจะวาง
บอก
พอเปิดปุ๊บเจ้ากับพากันมาเลยพูดห่างห่างนิดนึงนะ โอ้ยลืมมัน แป้งก็ลืมสติ๊ก ลืมฝา ที่ดูมาอยู่ว่าจ๊ะ มันบ่เปิดหายไปบ้างเลย
เดือนใดว่ามันเปิดบ่เนี่ย เพิ่นก็เปิดโดนแล้วล่ะเฮาบ่ได้มาซื่อ <laughs> เอาแล้วเดี๋ยวหลบ
ไม่ชอบเป้ามาเต้
อายายวันเก็บเกี่ยวรูปทีนี้ นี่ไง ขอทางหน่อยยายวัน เดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะครับ ลูกหลานเดินทางกลับกรุงเทพ บ่มีคนขึ้นมานะมีแต่เพิ่นสิพาลงไปเท่านั้นล่ะ เขาสิเก็บบัตร
สั่งเดียวที่พ่อแม่